เก้ากุมภาสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะฮะ อสังหาน่าลงทุนกับเก้ากุมภาในคลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนมาดูบ้านสวนนะครับ บนเนื้อที่ สิบสาม ไร่กว่าเกือบ สิบสี่ ไร่นะครับ อยากส่งต่อบ้านสวนตรงนี้นะฮะ ให้กับผู้ที่สนใจรับไปดูแลในราคาถูกๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ตามไปดูในคลิปนี้ดูเพลินๆไปด้วยกันนะครับ นี่เลยครับ ด้านหลังของผมตรงนี้นะฮะ ที่เป็น ประตูรั้วสีฟ้าตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เลยครับ นี่คือบริเวณด้านหน้านะฮะ ที่ติดกับถนนมีระยะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เมตรนะครับ และแนวลึกนะครับ ด้านขวานะครับ จากหน้าแปลงไปยังท้ายแปลงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ใน อำเภอดอนเจดีย์นะครับ และแปลงนี้นะฮะบ้านสวนตรงนี้อยู่ใกล้กับอนุสรณ์ดอนเจดีย์เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่บริเวณด้านในนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นสะเดา ต้นขี้เหล็กต้นมะขามนะฮะ ก็ภายในบริเวณที่ดินนะครับก็จะมี บ้านนะครับสามหลังนะฮะเป็นหลังใหญ่แล้วก็หลังเล็กอีกสองหลังนะครับพร้อมกับโรงครัวนะฮะแยกส่วนมาแล้วก็โรงรถนะครับในตัวที่ดินนะฮะก็ยังมีบ่อน้ำนะครับอีก หนึ่งบ่อนะครับพร้อมกับพื้นที่เพื่อทำเกษตรกรรมอีกนะฮะเดี๋ยวพาไปดูในตัวบ้านก่อนดีกว่านะครับ หลังแรกนะครับก็จะพามาดูเรือนใหญ่นะฮะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ หลังนี้เป็นสองชั้นนะฮะ เป็นบ้านสองชั้นนี่ ก็ต้องบอกว่า บ้านนะฮะแล้วก็ ที่ดินเนี่ยไม่ได้มีใครมาดูแลมาสักระยะหนึ่งนะฮะอาจจะ ดู แลดูมีความ ฝุ่นนิดหน่อยนะครับฝุ่นบ้างบางส่วน นะครับนี่บริเวณชั้นหนึ่งนะฮะก็จะมี ห้องครัวภายในบ้านนะครับแล้วก็ ห้องน้ำนะฮะชั้นหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โถงชั้นหนึ่งนะครับ หลังคานะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูชั้นสองกันนะครับ หลังนี้เนี่ยยังมีห้องบน หลังคาอีกนะฮะห้องใต้โถงหลังคานะฮะ ขึ้นมาชั้นสองก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเดินรอบ นะ เดินรอบได้นะครับ แล้วก็ยังมีบันไดขึ้นไปบนห้องโถงใต้หลังคาอีกนะฮะ อันนี้ห้องนอนแรกนะครับเป็นห้องนอนเล็กเนาะ สีสันสวยงามเลยนะฮะ มีห้องน้ำในตัวนะครับ มาปรับปรุงดูแลใหม่ก็น่าจะดีนะครับ อีกห้องหนึ่งนะฮะเป็นห้องนอนใหญ่ ก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกนะฮะนี่ ห้องนี้ก็จะกว้างหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่านกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะฮะ ก็ต้องมาปรับปรุงดูแลมาปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะครับ เดินไปดูชั้น ใต้ หลังคาก่อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย กว้างอยู่นะครับ ทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยนะครับ ห้องนอนเด็กๆนะ ตรงนี้ก็อาจจะปรับปรุงเป็นห้องน้ำก็ได้นะฮะ นี่ก็ออกไป ตรงระเบียงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไปดู พื้นที่อื่นก่อนนะครับ ออกไปบริเวณด้านหน้านะฮะด้านนอกนะครับของตัวบ้านก่อนนี่ ยืนตรงนี้ก็ มองไปด้านหน้าถนนนะครับ พื้นที่โล่งกว้างเลยนะครับ อ่ะ ตามมาด้วยนี่เดี๋ยวเดินดูข้างๆก่อนนะครับ ห้องครัวนะฮะแล้วก็ โรงรถนะฮะอยู่ใกล้กันเลยตรงนี้นะครับ ตรงขอบของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นถนนนะฮะวิ่ง ยาวไปนู่นนะฮะ แล้วก็ สุดแปลงนะฮะแล้วก็วนมาทางซ้ายนะฮะท้ายแปลงนะครับ นี่ ก็จะเป็นโรงรถนะฮะ โรงรถนี่ติดกับโรงครัวนะฮะห้องครัว นี่คือห้องครัวนะครับ ติดกับหลังครัวกับโรงรถเนี่ย ก็จะเป็นบ่อน้ำนะฮะ บ่อน้ำยาวไปนู่นเลยนะครับ ปลานี่เต็มเลยนะฮะ มีสะพาน รักข้ามคลองด้วยนะฮะ เป็นบ่อขนาดยาวเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ลักษณะบ่อเนี่ยคล้ายๆกับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนด้ามมีดนะฮะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็น เป็นเหมือนอีโต้นะฮะ ถังเก็บน้ำนะฮะ แล้วก็เรือนเล็กนะฮะนี่เป็นเรือนบ้านเรือนเล็กนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในกันนะครับ เป็นชั้นเดียวยกสูงนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ นี่เป็นพื้นที่ โถงนะครับ แล้วก็ห้องนอนนะนี่จะเป็น ห้องนอนก็จะมีแอร์ด้วยนะฮะ มืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ เรากลับไปด้านล่างดีกว่านะครับ ตามไปด้วยเรือนเล็กนะครับ อีกเรือนหนึ่งนะฮะ ภายในแปลงที่ดินเนี่ย ก็ต้นมะม่วงนะฮะต้นไม้ใหญ่ต้นสัก ต้นมะค่า มะขาม เต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น ด้านกว้างสุดของตัวสระนะครับนี่ สระนี้จะอยู่ประมาณกึ่งเกือบกลางๆของตัวแปลงที่ดินนะครับ บ้านเรือนใหญ่นะตรงนี้ก็จะเป็นขอบ ของกำแพงนะฮะ แนวที่ดิน แล้วก็เป็นเรือนเล็กอีกเรือนหนึ่งนะฮะเรือนนี้จะเป็น ปูนนะฮะก่อสร้างเป็นปูนนะฮะแต่เรือนที่เข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็น พวกไม้นะครับ อันนี้เป็นเรือนเล็ก เรือนระดับสองเลยนะครับตรงนี้เข้าไปดู ห้องโถงก่อนนี่นะครับ ตรงนี้ยังดูสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับ เรือนนี้สะอาดสะอ้านมากนะฮะ บริเวณตัวบ้านเรือนเล็กนะฮะ แล้วก็ห้องนอน เป็นห้องนอน ห้องโล่งๆแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็แยกเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะฮะเนาะ แล้วก็เป็นเทอร์เรสที่อยู่ติดกับห้องนอนนะฮะนี่ ก็จะเป็นแนว ที่ดินนะครับแนวรั้วของแปลงที่ดิน วิ่งไปชนนู่นนะครับ ก็ บ้านสามหลังนะฮะดูไปแล้ว เรามาดูบริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะด้านซ้ายของตัวแปลงเนี่ย แนวความยาวเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลักษณะรูปแปลงที่ดินให้นะฮะ นี่ก็คือด้านข้างนะครับติดกับแปลงที่ดิน ของชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นรั้วลวดหนามมีแนวเขตชัดเจนแล้วนะฮะ นี่ด้านท้าย ของตัวสระนะครับฝั่งซ้ายมือนะ ปลาใหญ่ก็เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินรอบแปลงเลยแล้วกันนะครับ ดูไปเพลินๆด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น สะเดานะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินที่ เอามาจากสระนะก็ขึ้นมาถมนะฮะเป็นเนิน ตรงนี้ นะฮะ ก็สามารถที่จะ ทำเกษตรกรรมได้อีกนะฮะบริเวณตรงนี้ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นานะฮะ และปรับเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ สวนเกษตรนะครับ นี่แนวเขตนะครับ ก็จะเป็นแนวเขต รั้วก็ยังมีอยู่นะฮะ รั้วลวดหนามนะครับ อาจจะต้องมาปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ วิ่งยาวมาตรงนี้นะฮะจนสุดมุม ด้านหลังนะครับ ก็จะมีต้นสะเดา อีกหนึ่งต้นใหญ่ๆนะหลายต้นเลยนะฮะ แต่ต้นนี้ต้นใหญ่นะ เป็นแนวเขตชัดเจนเลยมุมฝั่งนี้นะครับ ขอบด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ ก็จะมี แนวเขตเด่นชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นถนนด้วยนะฮะ ด้านข้างแปลงเนี่ย อันนี้มุมสุดด้านหลังสุดเลยนะฮะ ซ้ายมือนะครับของตัวแปลง นี่แนวเขตที่ดินนะครับเสา แปลงของเราก็อยู่ฝั่ง ด้านขวามือของถนนตรงนี้นะฮะ มองเข้าไปด้านในก็จะเห็นตัวบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แนวเขตชัดเจนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ รวมสามโฉนดนะครับอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ อยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันตรงนี้นะครับสามโฉนดนะครับสิบสามไร่สามงานยี่สิบหกตารางวาพร้อมกับบ้านสามหลังให้ไปเลยครับทั้งหมดนี้นะฮะก็ใครสนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อผมเก้ากุมภาเข้ามาได้นะครับ ราคา สี่จุดแปด ล้านนะครับราคาเพื่อนรักนะฮะส่งต่อให้เลยนะครับ ราคานี้ไม่มีบวกต่อนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะฮะเป็นราคา ส่งตรงจากเจ้าของถึงมือท่านเลยนะครับสี่ล้านแปดแสนบาทครับฟังไม่ผิดนะครับสิบสามไร่สามงานยี่สิบหกตารางวา เกือบสิบสี่ไร่แล้วครับพร้อมกับบ้านอีกสามหลังยกให้ไปเลยนะครับในราคารวมทั้งหมดสี่ล้านแปดแสนบาทนะครับ จุดตรงนี้นะครับแปลงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทางหลวงหมายเลขสามสองหกสี่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับและอยู่ใกล้กับอนุสรณ์ดอนเจดีย์สิบกิโลเมตรนะฮะวิ่งทางถนนหลวงเส้นสามศูนย์สองสี่นะฮะ แปลงนี้ก็อยู่ใกล้เส้นสามศูนย์สองสี่เนี่ยสี่กิโลเมตรนะครับ ใกล้กับวัดหลวงพ่อไก่ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ ถ้าใครเป็นศิษยานุศิษย์ของ หลวงพ่อไก่นะครับวัดตรีวิสุทธิธรรมนะฮะวัดหลวงพ่อไก่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะฮะ อ่ะส่งต่อให้กับผู้ที่สนใจในราคาถูกๆครับมีทั้งหมดสามโฉนดโฉนดครุฑแดงรวมเนื้อที่สิบสามไร่สามงานยี่สิบหกตารางวาพร้อมกับบ้านสามหลังนะครับยกให้ไปเลยในราคาเพื่อนรักนะฮะสี่ล้านแปดแสนบาทนะฮะทั้งหมดนี้ยกให้ไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผม เก้ากุมภานะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าสนใจนะฮะที่ดินราคาดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาน่าลงทุนแบบนี้อีกนะครับวันนี้ผมเก้ากุมภานะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ